วันนี้ผมพาทุกคนมาที่ตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีกันนะครับ พามาดูบ้านพร้อมที่ดินที่อยู่ห่างจากโรงพยาบาลสวนผึ้งเนี่ยเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นครับ ตรงนั้นก็จะมีตลาดนะครับ ซี เจ เซเว่น นะครับ เป็นร้านค้าใหญ่เลยนะครับ แปลงนี้ติดถนนลาดยางมาตรฐาน สอง เลนแบบนี้เลยครับ ไฟฟ้าที่หน้าแปลงมีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีไฟสว่างสองทางเรียบร้อยครับ ตรงข้ามก็จะมีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางนะครับ แปลงนี้อยู่ในเขตของชุมชนหมู่บ้านครับ แปลงของเรานะครับจะเริ่มต้นจากหลักทางด้านนี้นะครับ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงยาวนะครับ เป็นถึงประมาณต้นมะพร้าวที่อยู่ทางด้านโน้นนะครับ ด้านหน้านะครับจะเห็นว่าเรามีถังขยะของเทศบาลนะครับ อันนี้เขาก็มาเก็บให้ ทุกๆสัปดาห์นะครับ ก็ถือว่า ระบบการจัดการสาธารณูปโภคก็โอเคเลยครับ ประปาเป็นประปาหมู่บ้านนะครับสำหรับแปลงนี้ แปลงของเราครับจะมีบ้านภายในหนึ่งหลังนะครับ สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้องโถงใหญ่ แล้วก็หนึ่งห้องครัวครับ ด้านหน้าครับจะมีต้นมะพร้าวน้ำหอมที่เห็นอยู่นะครับ แล้วก็จะมีต้นคูนนะครับ หรือราชพฤกษ์นะครับ เข้ามาด้านในก็จะมีต้นพะยุงนะครับ ที่เห็นเด่นๆเลย แปลงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ รูปทรงแปลงจะยาวนิดนึงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ มีจามจุรีนะครับ แล้วก็มีพยุงที่อยู่ภายในแปลงนะครับ เห็นชัดๆ ส่วนกล้วยนะครับ แล้วก็พวกผลไม้ต่างๆ ภายในก็มีแบบประปรายนะครับ พอมีบ้างนะครับ อันนี้ที่เห็นสูงๆนี่นะครับ อันนี้แก้วมังกรนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ปลูกทิ้งไว้นะครับ เนี่ยออกลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหนั่นไต่ไปจนถึงต้นมะพร้าวด้านบนเลยนะครับ สำหรับแก้วมังกรที่นี่ ครับ ก็ปลูกไว้หลายต้นครับ ก็ปลูกแซมๆไปกับต้นไม้เนาะที่อยู่ในแปลงนะครับ ตัวบ้านก็อายุประมาณ สิบ ปีนะครับ หลังนี้พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู รอบๆแปลงกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาดูภายในบ้านกันครับ ตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่อันนี้เป็นทางในที่ของเรานะครับ เราขับรถเข้ามานะครับ ก็ จะมีพื้นที่จอดรถด้านหลังนะครับ แล้วก็ ข้างๆตลอดเส้นทางที่เป็นทางถนนในที่ของเราครับ เราก็จะปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับ เป็นแนว แบบนี้เลยครับ ที่นี่เขาชอบ ปลูก แก้วมังกรกันมากเลยนะครับมีหลายต้นเลยที่เห็นมาตลอดการเดินดาที่เราเดินมานะครับ ก็มีหลายต้นเลย นะครับแล้วด้านหลังของแปลงนะครับ อันนี้เขาก็จะปลูกเป็นสวนถั่วนะครับ ที่คุณลุงกำลังเก็บมานี่ใช่ไหมครับลุง <laughs> อันนี้ถั่วฝักยาวเนาะครับผม ครับผมอันนี้ลุงเขาก็เก็บเตรียมจะไปขายนะครับ ภายในแปลงเราก็ปลูกไว้อยู่นะครับ เนี่ยครับส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ต่อเติมเป็นครัวออกมานะครับ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับ ใช้วางพื้นอ่าวางวัสดุทางการเกษตรต่างๆ อะไรพวกนี้ครับ หรือว่าจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นตากผ้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือคือโซนที่ต่อเติมมาจากด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ด้านหลังก็จะมีต้นไม้อีกหลากหลายต้นนะครับ อย่างมะกรูดมะนาวนะครับ มีน้อยหน่าเป็นเป็นเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ตามบ้านนะครับ แบบใช้สำหรับพืชผักสวนครัวนะครับ อย่างที่เห็นนี้ก็มี โหระพา มีกระเพรา มีใบแมงลักอะไรพวกนี้ครับคงตะไคร้ได้มีหมดเลยครับ แปลงนี้ ส่วนพื้นที่การเกษตรครับจะถัดออกมาหน่อย อันนี้เขาก็จะปลูกเป็นแปลงถั่วไว้นะครับ อันนี้ถั่วฝักยาวที่เราเห็นคุณลุงเก็บไปเมื่อสักครู่นะครับ อยู่ในแปลงนี้เลย พื้นที่ปลูกถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้เราทำไว้ใกล้ตัวบ้านนะครับ เพื่อที่เวลาที่เก็บผลผลิตเนี่ยจะต้องไม่เดินไม่เดินไกลจนเกินไปนะครับ ดูแลง่ายก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งไร่นะครับ และที่ผมบอกนะครับว่าด้านหลังเนี่ยมีพื้นที่ที่ทำเป็นพื้นที่จอดรถนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครจะมาดัดแปลงเพิ่มเติมเลี้ยงสัตว์เล็กๆน้อยๆอย่างเป็นไก่เป็นเป็ดอันนี้ครับก็สามารถเลี้ยงในโรงเรือนด้านหลังนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มเติมตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับเก็บผลผลิตนะครับ อย่างที่ปัจจุบันเขาทำอยู่อันนี้ก็ดีเลยนะครับ ข้างๆของแปลงเรานะครับ ก็จะเป็นแปลงของเพื่อนบ้านที่ก็ปลูกเป็นสวนต้นไม้เอาไว้แบบนี้นะครับ เป็นสวนสนแล้วก็ตามแนวของแปลงเราก็จะเป็นต้นไม้ร่มรื่นที่มีต้นสักแบบนี้เลยครับ แนวฝั่งด้านหน้านู้นนะครับ ก็จะปลูก ตัวถั่วฝักยาวเอาไว้ตลอดแนวเลยนะครับ แปลงนี้ครับเนื้อที่เจ็ดไร่ครับ ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับ ด้านในครับ เราทำประโยชน์ที่ปลูกเป็นผักแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับอยู่อาศัยเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณครึ่งหนึ่งของแปลงนะครับ หรือประมาณสัก สองถึงสาม ไร่เท่านั้นเอง ส่วนอีกสี่ไร่ด้านหลังครับ อันเนี้ยก็ทำเป็นพื้นที่การเกษตรเต็มๆเลยนะครับ ก็สามารถมาปรับพื้นที่ปลูกเป็นพืชไร่พืชสวนหรือว่าปลูกผักเพิ่มเติมได้เลยครับ ตรงนี้ครับเขาก็ปรับไถเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เตรียมจะลง แปลงเกษตรนะครับ เร็วๆนี้ด้วยนะครับ อันนี้ใครที่จะซื้อไปในช่วงนี้ก็สามารถ เอาพืชผักอ่ะก็สามารถนำผลก็สามารถนำพืชการเกษตรนะครับ มาปลูกภายในแปลงได้เลยนะครับ ด้านหลังเองเนี่ยเราก็มีต้นไม้นะครับที่ปลูกเอาไว้เป็นไม้ยืนต้นอย่างยูคานะครับ เพื่ออนาคตมีกว่าหนึ่งร้อยต้นครับ ส่วนมะค่าโมงเนี่ยอยู่ตอนนี้ประมาณห้าต้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันช่วงประมาณกลางๆของแปลงค่อนค่อนไปทางท้ายแปลงนะครับ มองย้อนกลับไปครับ เราก็จะเห็นวิวเทือกเขาตะนาวศรีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาทำการเกษตรด้านหลังตรงนี้ แล้วก็มองวิวบรรยากาศไปด้วย หรือใครจะมาขยับทำเป็นบ้านพักด้านหลังตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ และสำหรับตัวบ้านนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ ด้านหน้าก็จะมีระเบียงสำหรับนั่งเล่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ หลังนี้นะครับมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับห้องโถงกว้างๆโล่งๆแบบนี้เลยครับ กับพื้นที่ใช้สอย สี่สิบ ตารางเมตร สำหรับพื้นที่บริเวณห้องโถงนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตีฝ้านะครับ ลูกค้าก็มาเพิ่มเติมทางด้านส่วนนี้ได้เลย สำหรับหลังนี้ครับ หลังคาเป็นกระเบื้องนะครับ ส่วนผนังครับเป็นอิฐบล็อก สำหรับห้องนอนครับ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สิบสอง ตารางเมตร สำหรับห้องที่หนึ่งนะครับ ห้องนี้ก็จะปู กระเบื้องไว้เรียบร้อย แล้วก็ตีฝ้าไว้เรียบร้อยเลยครับ มีหน้าต่างสามารถเปิดรับลมได้สบายๆแบบนี้เลย เดินถัดกันมาอีกนิดนึงครับ ไปดูห้องนอนห้องที่สอง และก็ห้องที่สามกันนะครับ สำหรับทั้งสองห้องนี้ครับ พื้นที่เท่ากันเลย คือ เก้า ตารางเมตรครับ ห้องที่สองและห้องที่สามก็ตีฝ้าเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือห้องนอนห้องที่สองครับ ส่วนห้องที่สามวันนี้เนื่องจากว่าเจ้าของห้องนะครับ เขาไปทำงานไม่ได้ทิ้งกุญแจเอาไว้ให้นะครับ แต่ตัวห้องแล้วก็ขนาดเนี่ยก็เท่ากับห้องที่สองนั่นเลยล่ะครับ ส่วนพื้นที่บริเวณท้ายบ้านนะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็สามารถมาปรับเปลี่ยนเป็นห้องรับประทานอาหาร ห้องแต่งตัว หรือห้องอเนกประสงค์ต่างๆได้เลยครับ เพราะมีพื้นที่ใช้สอยถึง สิบสอง ตารางเมตร เช่นเดียวกันครับ และที่ติดกันกับห้องอเนกประสงค์เนี่ยนะครับ ก็จะมีห้องน้ำนะครับ ที่อยู่ภายในครับ สำหรับห้องน้ำนะครับ ก็จะมีสุขภัณฑ์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ เดินต่อกันมาอีกสักนิดนึงครับ บริเวณด้านท้ายของตัวบ้านจริงๆเลยนะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่ต่อเติมออกมาครับ สำหรับเป็นพื้นที่สำหรับนั่งรับประทานอาหาร และก็เป็นห้องครัวในปัจจุบันนั่นเองครับ แปลงที่ดินเนื้อที่ เจ็ด ไร่พร้อมบ้านครับ กับราคาครับ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ ต่อไร่ครับ แปลงนี้การเดินทางสะดวกมากๆด้วยนะครับ เราจะห่างจากตลาดชัฏป่าหวาย โรงพยาบาลสวนผึ้งนะครับ ก็เพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง จะเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวอย่างสวนผึ้งนะครับ ก็ห่างจากเราเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรครับ เดินทางเข้าตัวเมืองราชบุรีนะครับ ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร และถ้าเกิดว่าใครที่มาจากกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมวัดจากขนส่งสายใต้ใหม่นะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรครับ แปลงนี้ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงานนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ